สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ครับกับหน้าที่ของนพรัตน์ภูริผลดำเนินรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการติดตามข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมกับจิตอาสาในพื้นที่ของอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีร่วมกิจกรรมจิตอาสาสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งจังหวัดอุทัยธานีประจำปี 2566 ครับและเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ครับโดยมีนายธีรพัฒน์ คชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานณบริเวณคลองบ้านเพชรเจริญเชื่อมคลองน้ำทับเสลาตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ มาที่หน่วยพัฒนาการที่13สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับโดยทางหน่วยได้จัดชุดปฏิบัติการช่างชอพัฒนาของหน่วยในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ครับเป็นงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรระยะทาง 4,500 เมตรซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 50% ครับณบ้านเขาบันไดหมู่ที่ 7ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับปิดท้ายกันที่หน่วยพัฒนาการที่14สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการที่14สำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดกำลังพลของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเข้าดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่และโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเทศและโรงเรือนเตาเผาถ่านในกิจกรรมงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการณพื้นที่ของหมู่ที่ 7 บ้านปลายคลองน้ำเชี่ยวตำบลหนองสโนอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับเป็นข่าวทั้งหมดในวันนี้จากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับที่นำมาประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกของรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM
รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง
88.75 เมกะเฮิรตซ์ครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา